歌の演奏です。どうぞご着席ください。
เพลงชาติทั้งรัสเซียแล้วก็
コミッショナー宣言。
ของประเทศไทยเรานะครับก็จบไปแล้ว ประวัติของนักมวยทั้งคู่ทาง ฉัตรชัยอายุตอนนี้ 25 ปีส่วนสูง 158.5 เซนติเมตร ยูริในอายุ 29 ปีส่วนสูง 162.5 เซนติเมตรสรุปแล้วนี่ทางยูริ สูงกว่าทางฉัตรชัยของเรา 4 เซนติเมตรนะครับ ช่วงแขนยูริ 162.5 ฉัตรชัย 160 รอบหมัดขวาในยูริ 26.5 ฉัตรชัย 25.5 รอบหมัดซ้ายยูริ 26 ฉัตรชัย 25 สถิติการชกนี่เท่ากันเลยทีเดียว ทาง ยูริชกมา 20 ครั้ง ชนะน็อก 15 ครั้งชนะคะแนน 5 ครั้งฉัตรชัยก็ชกมา 20 ครั้ง ชนะน็อก 15 ครั้งชนะคะแนน 5 ครั้งแล้ววันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 7 ของทาง ยูริ ซึ่งป้องกันมาได้ถึง 6 ครั้ง เป็นมวยชาวรัสเซียนะครับแต่ว่ามาทำมาค้ากำปั้นอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่นจนกระทั่งหน้าตาของยูริตอนนี้ก็กระเดียดไปทางนักมวยญี่ปุ่นแล้วเหมือนกันเพราะว่าทางญี่ปุ่นนี่กลืนจนกระทั่งยูริหน้าตากระเดียดมาทางมวยญี่ปุ่นเลยทีเดียว พูดถึงว่า นักมวยไทยกับนักมวยญี่ปุ่นนี่ชกกันมา ทั้งหมด ก็ 29 ครั้งนะครับทั้งหมด 29 ครั้งไทยชนะ 14 ครั้งแพ้ 14 ครั้งคือเท่ากันเลยแล้วก็มีเสมอครั้งหนึ่งเสมอก็มีทางนภาเสมอกับ อิโอกะ นักมวยไทยเราที่ได้แชมป์ไปจากประเทศญี่ปุ่นก็มี2คนคือนภาเกียรติบัญชัย คนหนึ่งแล้วก็ชนะปวินคนหนึ่ง สรุปแล้วนี่ นักมวยไทยเราที่มาทำมาค้ากำปั้นอยู่ ประเทศญี่ปุ่นคนแรกก็คือผลกิ่งเพชรซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์ของชาวไทยเรา ชกครั้งแรกโดยมีตำแหน่งแชมป์โลกเดอะริงเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2504 เมื่อ 34 ปีก่อน ผลกิ่งเพชรเป็นฝ่ายชนะคะแนนมิซุนุเรเซกิ แล้วก็หลังจากนั้นผลก็ป้องกันแล้วก็ชิงกับนักมวยญี่ปุ่นหลายครั้งนะครับมีชกกับเคียวโนกุจิ แพ้ไฟติ้งฮาราด้าแก้มือชนะที่กรุงเทพ แล้วก็แพ้น็อกเอบิฮาร่าแต่ก็แก้มือเอบิฮาร่าได้อีกเหมือนกัน แล้วก็มีชาติชายนะครับเบิกเลิกพะเยามาเสียตำแหน่งแชมป์เป็นโลกที่ญี่ปุ่นชาติชายก็แพ้โอบะ แล้วก็แพ้ฮานากาต้าเบิกเลิกก็มาแพ้โอบะพะเยาก็แพ้ชิโร่มาตานาเบะ2ครั้งส่วนแสนศักดิ์ มาชกที่ญี่ปุ่น2ครั้งชนะฟุรุยาม่าแล้วก็อิชิมัตสึ
世界耐久タイトルマッチ12回戦を行います。赤コーナ
ตอนนี้ทางพิธีกรโฆษกของทางญี่ปุ่นนะครับคือยามากุชิ
世界
เสียงลากยาวดีนะครับ
112パウンド、競泳所属
พูดว่าทางแสนศักดิ์นี่ก็มาชก2ครั้งชนะ ไลออนฟุรุยาม่าแล้วก็ชนะ อิชิมัตสึยก6ครั้งตอนนี้มาพอแนะนำทางยูริ ได้รับเสียงปรบมือในรอบสนามเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นขวัญใจของชาวญี่ปุ่น เป็นมวยรัสเซีย
WBC 世界
น้ำหนักตัวเท่ากันคือ112ปอนด์ หรือว่า
112パウン
50.8 นะครับ
タイ国
ข้อมูลต่างๆก็จาก มนตรีวิระประวัตินะครับ ฝ่ายข่าวกีฬาของเดลินิวมอบมาให้เพียบเลยวันนี้ คนไทยก็เรียนให้ทราบเลยนะครับว่ามาชมประมาณ 400 คนภายในสนาม บูโดกัง
同じくジャッジアメリカミスタートニー
กรรมการวันนี้ทั้ง4ท่านนะครับก็แห่ง สหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะครับ4ท่านเลยทีเดียว ผู้ห้ามบนเวทีก็คือริชาร์ดสตีลนะครับ
ミスタールディ・
รูดี้ออเตกาก็สหรัฐ
レフリーアメリカミスターリチャード・シーエル
ริชาร์ดสตีลรายนี้เคยมาห้ามเมืองชัยกับยูริที่ลพบุรีนะครับรายนี้ ห้ามแล้วนี่ถ้าบอกว่านักมวยนี่เพลี่ยงพล้ำแล้วนี่จับแพ้เร็วทีเดียว
Caution them.
กติกาในการ ชกวันนี้ชก
Tell them to obey my
ล้มกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับไม่มีการจับแพ้ นอกเสียจากว่า อยู่ในดุลพินิจของกรรมการบนเวทีเท่านั้นกรรมการห้าม ริชาร์ดสตีลนะครับให้คะแนนก็มีทาง รูดี้ออเตกาชัก ฮาร์เชตโทนี่คาสติลาโนแห่งสหรัฐทั้ง3ท่าน กรรมการสักขีพยานก็ตัวแทนของสภามวยโลก WBC ก็คืออันโตนิโอมาร์ติเนสชาวฮ่องกง คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่7ในรุ่นฟลายเวท WBC ของ ทางยูริ ครั้งที่7หรือว่าสภามวยโลกยกที่1เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ยูรินี่สูงกว่าฉัตรชัยประมาณ4เซนติเมตรนะครับ 162.5 ฉัตรชัยนี่ 158.5 อายุของยูริ 29 ฉัตรชัย 25 ประวัติการชกนี่เท่ากัน 20 ครั้งชนะน็อก 15 ครั้งชนะคะแนน 5 ครั้ง แล้วก็นักมวยไทยญี่ปุ่นนี่ชกมาแล้วนะครับทั้งหมด 29 ครั้ง ชนะคนละ 14 ครั้งมี เสมอ 1 ครั้งคือนภาเกโอกะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 30 ของนักมวยไทยกับญี่ปุ่น ยูริตามมายิงขวาลำตัวหมัดหนึ่ง ชัยมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก อยู่ที่เป็นฝ่าย เปิดเกมลุยเลยนะครับติดไปเรื่อยเพราะว่าเขาคุยแล้วเกินว่าเขาจะเก็บฉัตรชัยให้ได้ ฉัตรชัยของเราก็ไม่กลัวบอกว่าใครจะเก็บใครเดี๋ยวติดตามชมนะครับ คู่มวยซุปเปอร์สตาร์ที่แฟนๆรอคอยวันนี้ เสือเหลืองก็ให้ข้อมูลมาของเดลินิวนะครับให้ข้อมูลมาเพียบแล้วก็นกแลจาก ดาราวิลล่านะครับ อยู่นี่หมัดซ้ายน่ากลัวนะครับขวาเราอย่าตกเป็นอันขาดทีเดียวเพราะว่าทางกรรมการที่ห้ามมวยอยู่ที่นี่บอกว่ายูรินี่ฮุกซ้ายนี่รวดเร็ว โดนซ้ายของฉัตรชัยไปหมัดหนึ่ง ชัยยิง 1-2 เข้าไปยูริต้องออกไป เทรนเนอร์วันนี้ก็คือทางพรสวรรค์และก็พยัคฆ์ช่อพิมล วันนี้คุณแม่คุณพ่อมาเชียร์อยู่ข้างหลังหมดนะครับวันนี้มากันทั้งหมดประมาณ400คนนะครับที่มาชมมาเชียร์ภายในสนามบูโดกัง ชัยมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก ยูริงวดนี้ก็เนื้อตัวปึกเลยทีเดียวฉัตรชัยนี่รอคอยมาถึง3 ปีเต็มๆนะครับ ซ้อมมาครั้งนี้นี่ ลงนวมประมาณ200 กว่ายก ยูริ 1-2 อันตรายนะครับ แลกหมัดหน้าคนละหมัด ยูริติดเข้าไปอีก ยูริจะสูงกว่านิดหน่อย4 เซนติเมตร ยูริหันมาลงล่าง แววตานี่ดุดันทีเดียวนะครับทางยูริ หมดยกที่ 7 ของยูริอาบาชาคอฟ ในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกหรือว่า WBC ฉัตรชัยนี่อยู่เบอร์หนึ่งนะครับเป็นไฟบังคับของทางยูริ ซึ่งชนะแล้วชนะเลยไม่มี option ใดๆทั้งสิ้น ตามสภากาแฟต่างๆก็ ยังให้ ทางยูริเป็นต่อนะครับทั่วๆไปแล้ว มาดูว่าฉัตรชัยวันนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่าที่เขารอคอย 1-2 โดนหน้าของยูริ ยูริเป็นฝ่ายเดินไล่ครับอีก ยูริติดไปเรื่อยนะครับ ฉัตรชัยฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง ยูริแยบซ้าย ฮุกซ้ายนี่อันตรายนะครับของยูริขวาตกไม่ได้ของฉัตรชัย คู่นี้12ยก ฉัตรชัยฮุกซ้ายสกัดไว้อีก มายูริติดไปด้วยฉัตรชัยยิงขวากั้นไว้ ยูรินี่เป็นมวยเลือดร้อนด้วยประเภทขี้โยขี้โมโห ยูริฮุกซ้ายลำตัวของฉัตรชัย ฉัตรชัยจะเอาคืนเหมือนกัน ประวัติไม่เคยแพ้มาทั้งคู่ แต่ว่ายูรินี่ชกก่อนปีหนึ่ง ฉัตรชัยชกหลัง ในเรื่องมวยสากลอาชีพฉัตรชัยยิง 1-2 มายูริยังเฉย ยูริเดินติดเข้าไปอีก วันนี้ทางสาสมภพศรีสมวงศ์นะครับก็มาให้กำลังใจถึงขอบเวทีบูโดกังกรุงโตเกียวเลยทีเดียว ยูริต่อยขวาโดนหน้าของฉัตรชัย ยูริเป็นฝ่ายเดินต้อนอีก ยูรินี่ ดูทีท่ามั่นใจเหลือเกิน ฉัตรชัยแลกหมัด แยบคนละหมัด ยูริติดเข้าไปอีก ยูริยิงขวา ลูกนี้ ไม่โดนเต็มหมัด ยูริฮุกซ้ายลำตัวมาฉัตรชัยต่อย 1-2 เหมือนกัน ตอนนี้ฉัตรชัยไม่ถอยยูริไม่กล้าเดินฮุกซ้ายของฉัตรชัย อย่าประมาทประมาทไม่ได้เพราะขวาตกไม่ได้ ยูรินี่ต่อยกับใครก็อย่างนี้ทุกทีเหมือนกัน ได้ยินเสียงเสนา ตะโกนบอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ยูริโดนหมัดไปหมัดหนึ่งทำท่าชักหยุดนิดหน่อย ยูริติดอีก หมดยกที่สอง มาชมต่อยกที่สาม ฉัตรชัยนี่สวมกางเกง มีทั้งอาดิดาสเบียร์ช้างการบินไทย ซึ่งพาคณะของเราก็เดินทางมา อยู่ที่กรุงโตเกียวนะครับ แบบสะดวกสบายทุกอย่าง ยกที่สาม ยูริโยเข้าหาอีก ฉัตรชัยการ์ดไม่ตก ยูริยังเจาะไม่ได้ ฉัตรชัยออกไปข้างนิดนึง ไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง ยูรินี่เขามี 1-2 แล้วก็มีฮุกซ้ายตามพยายามต่อยให้ คู่ชกติดลำตัว ติดเชือกไปก่อนแล้วก็จะต้องตาม 1-2 แล้วก็มีฮุกซ้ายตามยูรินี่เป็นลูกที่ถนัดของเขา ฉัตรชัยต่อย 1-2 เข้าไปอีก ของเราชิงก่อนนะครับ ยูริมาหมัดขวาหมัดนี้อันตราย ยกนี้ยก 3ได้ยินเสียงของคุณแม่ฉัตรชัยนะครับ โดนโต้เหมือนกัน ฉัตรชัยไม่กลัวขยับขยับเข้าอีก สังเกตให้ดีถ้าบอกว่าทางฉัตรชัยของเราไม่ออกแล้วนี่ยูริก็ไม่กล้าบุก พอฉัตรชัยนี่ออกนิดนึงยูรินี่เป็นฝ่ายเดินตาม ฉัตรชัยมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก แลกขวาคนละหมัด ฉัตรชัยกาดไม่ตกวันนี้ชกรัดกุมยกนี้ยก 3เทรนเนอร์แล้วก็พี่เลี้ยงบอกว่า มืออย่าตกขาอย่าตาย มายูริ ขยับเข้ามาอีก โดน 1-2 ของฉัตรชัยหมัดหน้าของฉัตรชัยเข้าหน้าของยูริ ยูริตามบุกเข้ามาอีก มา เข้าเชือกไม่ได้นะครับเพราะว่า ตามประวัติของยูรินี่ไล่คู่ชกเข้าเชือกแล้วก็ตามรัวเข้าไป 2-3 หมัดคู่ชกมักจะทานไม่อยู่นี่แหละครับโดนซ้ายของยูริไปหมัดนึง ฉัตรชัยเข้าเชือกไม่ได้หันมาเล่นลำตัวอีก แลกหมัดหน้าคนละหมัด ฉัตรชัยต่อย 1-2 โดนหน้าของยูริ ใช้ต่อยขวามายูริฮุกซ้ายมาไม่ถึง ยูริเดินเบียดเข้าอีกยูริต่อย 1-2 เข้ามาฉัตรชัยออกข้างนิดนึง ฉัตรชัยฮุกซ้ายไว้ ชกกัน 12 ยกมาถึงยกที่ 3ฉัตรชัยกาดไม่ตกเข้าเชือกไม่ได้ยูริไล่เข้าอีก ยูริไล่เข้ามาอีก ฉัตรชัยไม่ออกขยับนิดนึง ฉัตรชัยขยับอีกหมดยกที่ 3